จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปช้างป่าดงใหญ่ ข้ามคูกั้น บุกกินทำลายไร่อ้อยไร่มันชาวบ้าน ทั้งกลางวันกลางคืน เสียหายรายวัน คลิปช้างป่าดงใหญ่เดินข้ามคูกันช้าง บุกเข้าไปหากินทำลายพืชสวนพืชไร่ ชาวบ้าน รอบเขตป่าอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งกลางวันและกลางคืน ทำผลผลิตชาวบ้านเสียหายแทบทุกวัน แต่ทำอะไรไม่ได้ คาดว่าเพราะจำนวนประชากรช้างเพิ่มขึ้น อาหารไม่เพียงพอ วอนเพิ่มกำลังชุดผลักดัน และหน่วยงานรัฐเร่งหาทางแก้ไข ชาวบ้านและเกษตรกรบ้านหนองเสม็ด ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ กำลังประสบปัญหาเดือดร้อนหนัก จากกรณีที่ช้างป่าดงใหญ่ได้ออกมาหากินไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง และพืชสวนพืชไร่อีกหลายชนิดที่ชาวบ้านปลูกเอาไว้ได้รับความเสียหายแบบรายวัน แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ โดยเฉพาะในช่วงตลอดเดือนที่ผ่านมาได้มีช้างป่าเดินข้ามคูกันช้าง เข้าไปหากินพืชสวนพืชไร่ตอนกลางวัน โดยไม่สนเสียงตะโกน หรือเสียงประทัดที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันจุดขับไล่ จากที่ก่อนหน้านี้ช้างป่าจะออกมาหากินเฉพาะตอนกลางคืน แต่ทุกวันนี้มาทั้งกลางวันและกลางคืน คาดว่าสาเหตุที่ระยะหลังช้างป่าออกมาหากินนอกเขตป่าทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืนนั้น นอกจากจำนวนประชากรช้างป่าดงใหญ่มีมากขึ้น ทำให้อาหารช้างในป่าอาจจะไม่เพียงพอ ส่วนเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างก็มีน้อย สำหรับคูกันช้างก็เอาไม่อยู่ แม้บางจุดคูจะกั้นสูงถึง สามถึงสี่ เมตร แต่ช้างป่าก็ยังข้ามออกมาได้ค่ะ นายผู้ชง ศรีชินเลิศ อายุ สี่สิบสี่ ปี ชาวบ้านหนองเสม็ด ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง และจิตอาสาที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการผลักดันช้างป่าได้บอกว่า ก่อนหน้านี้ช้างป่าดงใหญ่จะออกมาหากินพืชสวนพืชไร่ที่ชาวบ้านปลูกเอาไว้เฉพาะในช่วงกลางคืน บางครั้งก็ออกมาเป็นโขลงใหญ่ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว แต่ระยะหลังช้างป่าเริ่มออกมาหากินในช่วงกลางวันบ่อยมากขึ้น ครั้งละ สาม ตัวบ้าง หนึ่ง ตัวบ้าง บางวันออกมา สองสาม ล่าสุดที่เห็นบ่อยก็จะเป็นช้างป่าเพศผู้ มีแผลขนาดใหญ่ที่งวง คาดว่าน่าจะเป็นแผลจากการต่อสู้กับช้างป่าด้วยกันเอง และตาข้างขวาน่าจะบอดหนึ่งข้างด้วย ชาวบ้านที่เห็นจึงทำได้แค่แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยผลักดันขับไล่ แต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีน้อย ทุกวันนี้ก็ทำงานหนักและเหน็ดเหนื่อย เพราะช้างออกมาบ่อยมาก ตนจึงตั้งกลุ่มจิตอาสาเพื่อร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการผลักดันขับไล่ช้างป่าอีกแรงด้วย แต่หากเป็นไปได้ก็อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าด้วย หรือหามาตรการแก้ไขปัญหาช้างออกมาหากินนอกเขตป่า เพราะคูกันช้างที่มีอยู่ก็ไม่สามารถป้องกันช้างป่าได้
ก็ไล่ผลักดันได้ทันไม่ต้องกินข้าวของของเรานะครับ
ที่พี่มานอนนี่กลางวันกลางคืน
กลางคืนครับ เดือนหนึ่งแล้วครับ หนักๆนี่เดือนหนึ่งแล้วครับ วันเว้นวัน วันเว้นวันเลยครับ
อืม จากเมื่อก่อน
อะไรนะครับ
จากเมื่อก่อนนี้ออกตอนไหน
จากเมื่อก่อนนี้ไม่มีครับ ปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งสองครั้ง
อืม
ออกมากลางวันนะครับ แต่ตอนนี้ก็
ส่วนใหญ่จะเป็น
บ่อยมาก
กลางคืน
ครับ
อืม
กลางคืนก็เยอะพอแล้วครับ แต่กลางวันก็ยังมาอีก กลางคืนบางคืนผมเจอสามสิบสี่สิบตัวตรงนี้ครับ
พี่คิดว่าเพราะสาเหตุอะไรเขาถึงออกมาหากินกลางวันหลังๆเนี่ย
ก็มันหลายปีแล้วครับ ประชากรช้างเขาเพิ่มเยอะนะครับ ในป่าก็ไม่ค่อยมีอาหารที่จะกิน เขาก็กินแบบซ้ำๆซากๆ เขาก็อยากออกมาแบบนี้ครับ เขาก็ได้รู้รสชาติได้รู้รสกลิ่นจากจมูกของเขาชวนให้เขาออกมา
แล้วมันสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับชาวบ้านเกษตรกรยังไงบ้าง
เสียหายก็เสียหายทุกฤดูเลยครับ จะปลูกอะไรก็ก็ช่างครับ ตามฤดู เพราะว่าเขาออกมาทุกฤดูครับ เป็นฤดูทำนาก็เสียหายไร่นา เป็นฤดูทำสวนก็ทำมันปลูกอ้อยก็เสียหายแบบนี้ครับ บางคนเขาก็กรีดยางไม่มีเวลามาเฝ้ามาผลักดัน ก็โดนเสียหายโดนกินไป
อืม
ครับ พอเขาออกมาเงียบเขาซุ่มมาครับ ซุ่มมาเงียบๆคนเขาก็ออกมากิน
ค่ะ อยากให้เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานภาครัฐนี่เข้ามาดำเนินการช่วยเหลือยังไงคะ
ผมอยากให้หาแนวทางป้องกันที่อย่างน้อยๆก็เสริมกำลังมาช่วยครับ เจ้าหน้าที่สงสาร สงสารเจ้าหน้าที่แค่สี่คน สี่คนทำงานทั้งปีทั้งเดือนครับ ไม่รู้ว่าเขามีวันหยุดหรือเปล่า บางทีนะครับ เสาร์อาทิตย์ช้างออกมาก็ต้องโทรตามเขามาผลักดัน
อืม
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน นี่มันมันไม่ไหว เขาไม่ไหวครับ
ค่ะ
ดูแล้วเขาไม่ไหว ผมก็ทิ้งเขาไม่ได้ เราร่วมกันมาหนึ่งปีแล้วครับ
อืม
ช่วยเขาผลักดัน
คืออยากให้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ใช่ครับ อยากให้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาในจุดที่มันสุ่มเสี่ยงที่สุดก็คือจุดตรงนี้แหละครับ เพราะว่าป่ากับชุมชนมันติดกันเลยครับ
อืม
ตรงเขาช่องตะโกนะครับ ช้างเขาออกมาระยะทางเดินแค่ สามสิบสี่สิบ เมตรเขาก็ได้กินแล้วครับ ไม่เหมือนชุมชนอื่น ชุมชนอื่นเขาเดินทางไกลกว่าจะได้กินใช่ไหมครับ เขาก็ไม่อยู่แล้วชุมชนนั้นเขาก็มาอยู่ตรงนี้
อืม
ก็เลยเป็นสาเหตุให้เจอช้างบ่อยขึ้น
สุรชัย พิรักษาภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน